อย่างนี้ก็ตัดเลยนะคะ ได้อ่อนๆเนาะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็พามาเก็บกระเทียมป่าอีกนะคะ วันนี้พาเดินมาอีกมุมหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าแดดออกดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วก็ แดดล่มไปแล้วนะคะ แต่ว่าฝนไม่ตกวันนี้ ก็มีคนเยอรมันเขาก็มาเก็บอยู่บ้างแล้วนะคะ เขาเดิน ป่าออกกำลังกายแล้วก็เก็บไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นเขาถือถุงอยู่ นี่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าแดดออกเขาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะ เก็บง่ายหน่อย เสียงนก <laughs> เสียงการ้อง นี่ตะกร้าที่เอามานะคะ มาสองชั้น เพราะว่า จะได้ อีกอันนึงเราใส่ของใช้ส่วนตัวอยู่นะคะ ไม่ต้องตัดลึก โคน ถ้าแบบเป็นกอนะคะ นี่เนาะ ก็จะได้ กระเทียมป่าอ่อนๆเป็นกอนะคะ ใบไม้ ถ้าตัดลงลึกก็จะเจอโคลนนะคะ ถ้าเป็นพุ่มๆแบบนี้เนาะ ก็กำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัด มีดอันนี้ก็ไม่คมแล้วเนาะ คือขุดดินเขาก็จะไม่คมนะคะ มีด แดดมาอีกแล้ว เดี๋ยวแดดก็หบ เดี๋ยวแดดก็ออก ถ้าตรงไหนที่มีใบไม้ถมๆนะคะ เขาจะยาว ยาวแบบนี้อ่อนๆแบบนี้เนาะ เอาไปทำกระเทียมป่าดองนะคะ ผักส้ม อร่อย นี่ ก็มีต้นเล็กๆกับต้นใหญ่ๆนะคะ เต็ม เต็มอันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวสาวจะเอาใส่ ตะกร้าอันนี้ดีกว่า กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ กระเทียมป่าตรงนี้ต้นก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ โดนแดดดีนะคะ นี่ แล้วก็มีใบไม้คลุมแบบนี้ต้นเขาจะยาวหน่อยนะคะ อย่างนี้ก็ตัดเลยนะคะ ได้อ่อนๆเนาะ ถ้าเอาใบไม้ออกนะคะ ก็จะเห็นต้นเขาชัดขึ้นเนาะ ก็ตัดเอาได้ตามสบายเลยนะคะ นี่ ได้ต้นอ่อนๆ กระเทียมป่า สาวก็เก็บเยอะแล้วนะคะ นี่เนาะ ในนี้แล้วก็ เดี๋ยวเอาใบนี้ออก อันนี้ไม่ใช่ <laughs> นี่นะคะ ที่สาวเก็บเนาะ แล้วก็ในนี้นะคะ ถือใส่ลงไปก่อน ก็เก็บกระเทียมป่าเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มืดมาแล้วนะคะ สาวก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เนาะ ก็ได้ นี่เลยตะกร้านะคะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ